สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆมีไม้บรรทัดหัดอ่านเราไปโชว์เลยค่ะโชว์เลยอ่านว่าอะไร
สวัสดี มือสิ
ดังๆครับ สอเสือสระอีอ่านว่า
สออีสิ
สออีสี่ครับพูดดังๆเอาวนไปให้เพื่อนวนไปให้เพื่อนตอบวนไปนู่นเลย ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะอ้าว ไปต่อหลังก่อนลูกวันนี้เสนอคำว่า
คนเสนอ
มีฟันหนึ่งซี่เราเรียกว่าสระอี นอ นออีนี่อ้าวไปค่ะเดินผ่านไปค่ะ
สออีสี
อ่ะลูกอ่ะ เสนอคำว่า
สออีสี
ใช่เหรอสออะไรคะ
สออา
สออะไรคะนี่ สออะไรครับ สออาสาครับพูดที่สออาสาครับ
สออาสาครับ
เดี๋ยวมานำเสนอใหม่นะครับนี่สระอะไรลูก สระเอาอ่านว่าอะไรลูก
กอเอาเกาครับ
กะเอาเกาครับผ่านไปค่ะสระอะไรคะ สระอะไรลูก สระอาอ่านว่ากออะกะเอาผ่านไปค่ะลูกสระอะไรคะ สระ อำอ่านว่าคออำคำผ่านไปลูก
ใต้โต๊ะ ครูครับอาร์ตเอาขนมมากินใต้โต๊ะ
สระอะไรลูก อ่ะ พูดก่อนสระอะไรครับ สระอีพูดเลยลูกขออีขี ขออีขีอา
ครับอาร์ตเอาขนมมากินใต้
ขออีขีมาลูกมาแล้วมาแล้วอีกรอบนึงมาคนนี้เพิ่งมาแล้วมาเอาตัวนี้ สระอะไรคะ ไปยังไม่ได้ไปหาเพื่อนมาสระอะไรลูก สระเอาเปลี่ยนเป็นดอค่ะไปอ่านเลยค่ะนำเสนอเลยดออะไรคะลูก
เมื่อกี้
อย่า มองสิ อ่ะสระอะไรลูก สระอะไรคะ สระอาไปอ่านเร็วสระอะไรคะสระอ่านได้ยังคะ โชว์สิคะโชว์อ่านสระอะไรคะ
จอเอาเกาครับ
จอเอาเจ้าถูกต้องครับเจ้าเอกเจ้าเจ้าไม่โทเจ้าสระอะไรคะ
สระอา
สระอาอ่านว่าสออา
สา
สาเก่งมากค่ะสระอะไรคะ
ยออะจัก
จออาจจะเอาผ่านไปค่ะใครจะมาแล้วใครในมือคุณครูมีมาได้เร็ว เอามา สระอะไรลูกนี่สระอะไร สระอีเอาไปเสนอเร็วนออีนี่ อ่านว่าอะไรครับ
นออี
นออีนี่ครับเอาไปวนไปให้เพื่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เปลี่ยนดอเปลี่ยนเป็นดอแล้วดออะไรครับลูกดออะไรดออะ
ดะ
ดะดออะดะผ่านไปแล้วครับสวัสดีค่ะ